สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ชอบในการเสี่ยงโชค หาเลขเด็ดยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lucky Number เลขนำโชคนะครับคำเตือนวิดีโอนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขทางคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม Excel ช่วยคิดวิเคราะห์แยกแยะคัดกรองจากหลายสูตรหาเลขนำโชคจากสูตรเดินดีเพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไปดูสถิติย้อนหลังสูตรดับบนหลักร้อย และเลขงวดต่อไปกันครับ วิธีวิเคราะห์เลขดับมีขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าตาราง Excel สอง ไปที่แผ่นงาน ผลหวยรัฐบาล สาม ใส่ผลหวยงวดที่ผ่านมา สี่ ใส่เลขงวดในช่องวิเคราะห์เลขงวดที่ต้องการจะวิเคราะห์ ห้า ไปที่แผ่นงานวิเคราะห์ดับต่างๆที่ต้องการจะดู หก เลื่อนลงมาดูข้อมูลวิเคราะห์ดับที่บรรทัดที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ดูช่องสีเหลือง ที่มีเลขมากที่สุดแล้วดูช่องบนในบรรทัดที่ เก้าสิบหก ว่าเป็นเลขอะไรเลขนั้นคือเลขดับในงวดนั้นๆ ครับ สถิติสูตรเลขดับบนหลักร้อยงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ดับ สอง เลขออก หก ศูนย์ สาม ผลลัพธ์ดับผ่านครับ งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ดับ สาม เลขออก หก สอง หก ผลลัพธ์ดับผ่านครับ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ดับ สาม เลขออก สี่ แปด หนึ่ง ผลลัพธ์ดับผ่านครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ดับ สาม เลขขอออกห้า เก้า แปดผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่ดับเจ็ดเลขออกหนึ่ง หนึ่ง หกผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่ดับเจ็ดเลขออกหก เก้า ศูนย์ผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองพันยี่สิบสี่ดับเก้าเลขออกห้า เก้า สามผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันยี่สิบสี่ดับสองเลขออกห้า ศูนย์ สี่ผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่ดับศูนย์เลขออกห้า ศูนย์ สามผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่ดับเก้าเลขออกสาม สาม หกผลลัพธ์ดับผ่านคอรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันยี่สิบสี่ดับหนึ่งเลขออกศูนย์ สี่ หนึ่ง ผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันยี่สิบสี่ดับสี่เลขออกแปด หก เจ็ดผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันยี่สิบสี่ดับเก้าเลขจะออกอะไรจะดับไหมรอดูผล ครับ มาถึงท้ายคลิปนี้แอดมินขออวยพรให้ท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสมปรารถนามั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และสนับสนุนโดยการดูโฆษณา Super Chat Super Stickers และ Super Thanks ขอให้ท่านนักเสี่ยงโชคโปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้เพราะไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป